สูตรหน้าเด็กมาร์กหน้าไข่แดงขาวใสแบบเร่งด่วน เตรียมวัสดุ น้ำผึ้ง1ช้อนชา น้ำมะนาว1ช้อนชา 1ไข่แดง ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ไข่แดงมีวิตามินสูงช่วยบำรุงผิวให้ขาวและลบเลือนริ้วรอยอย่างธรรมชาติ มะนาวมี AHA เป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติช่วยผลิตเซลล์ผิว น้ำผึ้งช่วยบำรุงผิวให้สว่างใสขจัดแบคทีเรียและสิ่งสกปรกจากเครื่องสำอาง สูตรนี้ใช้ได้กับต้นคอขาหนีบข้อพับและทาส้นเท้าที่แตกได้ส่วนวิธีใช้ให้ใช้สำลีชุบและทาไปยังบริเวณผิวหน้านวดวนเป็นวงกลม 10 นาทีและทิ้งไว้ 10 นาทีจากนั้นล้างหน้าตามปกติแนะนำใช้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ SAMSAM THAILAND ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้อย่าลืม แชร์ออกไปเพื่อให้ข้อมูลดีๆด้านสุขภาพพลานามัย อันเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าสูงสุดเหนือทรัพย์สินใดๆกันนะคะขอบคุณมากค่ะ